เรื่องบันดาลใจตอนอ้วนลงพุง คุณเป็นคนหนึ่งหรือไม่ที่กำลังอ้วนลงพุง ลองทดสอบด้วยการใช้สายวัด วัดรอบพุงผ่านสะดือ เปรียบเทียบกับส่วนสูง นำส่วนสูงมาหารด้วยสอง ถ้าตัวเลขรอบพุงที่ได้เกินส่วนสูงหารสอง คุณกำลังตกอยู่ในภาวะ อ้วนลงพุง รอบพุงที่เพิ่มขึ้นทุกๆห้าเซนติเมตรจะทำให้เสี่ยงต่อการเป็นโรคเบาหวานเพิ่มขึ้น แล้วถ้าไขมันไปสะสมอยู่ตามผนังหลอดเลือดในสมอง ก็อาจจะทำให้เกิดโรคหลอดเลือดในสมองตีบตัน ถ้าไขมันไปเกาะในหลอดเลือดของหัวใจ หลอดเลือดหัวใจก็จะตีบตัน ทำให้กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด อาจส่งผลให้หัวใจวาย เป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตได้ พุงยิ่งใหญ่ โรคร้ายยิ่งถามหา ลดพุงลดโรคซะตั้งแต่วันนี้ ด้วยการแกว่งแขนวันละ สามสิบ นาที หรือวิ่งเมื่อมีเวลา
ไม่เคยคิดว่าตัวเองอ้วน แต่คนรอบข้างก็บอกว่าอวบระยะสุดท้ายก็เหมือนอ้วนนั่นแหละเนอะน้ำหนักก็ แปดสิบ กิโล แล้วก็รอบพุงประมาณ หนึ่งร้อย เซน ได้ไปตรวจสุขภาพประจำปี การอ้วนลงพุงของเรานี่แหละ มันทำให้ไขมันเนี่ยไปเกาะแทรกที่ตับกลายเป็นตับแข็ง โดยที่เราเป็นคนไม่ได้ดื่มสุรา แล้วก็จากตับแข็งเนี่ยก็จะพัฒนาเป็นมะเร็งตับ มีเป้าหมายที่ชัดเจนที่เราจะลดน้ำหนักก็คืออารมณ์ มีอที่สองคืออาหาร ลดแป้ง ลดไขมัน แล้วก็อันสุดท้ายคือออกกำลังกาย นี่คือสำคัญมาก ที่ใช้ความมุมานะติดต่อกันประมาณ สาม เดือน คือสิ่งที่เห็นก็คือน้ำหนักเนี่ยลดลงไป สิบ กิโลกรัม รอบพุงเหลือ เก้าสิบ เซนติเมตร แล้วก็ที่สำคัญนี่คือค่าการอักเสบในตับเนี่ยลดลงจาก หนึ่งร้อยยี่สิบ เหลือประมาณ สามสิบห้า อยู่ในมาตรฐานพอดีอะไรเงี้ยครับ มันทำให้รู้ว่าการลดพุงเนี่ยมันช่วยลดโรคและเพิ่มสุขภาพให้ดีขึ้นได้จริงๆครับ